โอเคยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับผู้รับชมโอเควันนี้คุณอยู่กับแอดกิดเองวันนี้เราจะมาสรุปข้อมูลของ ห้าจุดสี่ นะครับในอัปเดตนี้ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างแล้วก็ข้อมูลกาชาของใหม่ตัวละครใหม่แล้วก็รูปแบบการเล่นใหม่ๆที่เข้ามาอัปเดตใน patch นี้นะครับโอเคสำหรับใน patch นี้นะครับเราจะเริ่มอธิบายกันตั้งแต่ซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับแล้วมาดูที่ BP ก่อน BP ใหม่ของ patch นี้นะครับของที่จะแจกครับชิ้นส่วนตัวละครที่จะแจกก็คือพี่เมย์ เอช โอ ที นะครับจะเป็นตัวละครที่จะเพิ่มเข้ามาใน BP patch นี้นะครับแล้วก็ BP patch นี้มีการแจ้งเตือนอย่างหนึ่งก็คือ BP patch นี้จะเปลี่ยนเม็ดอัญมณีนะครับ patch ก่อนหน้านี้ ห้าจุดสาม นะครับจะเป็นเม็ดสีฟ้า patch นี้จะเป็นเม็ดสีชมพูไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เก็บเม็ดสีฟ้าไม่ทันก็คือหมดแล้วนะครับถ้าใครจะเติมรีบเติมซะตอนนี้นะครับเพราะว่าได้จากการเติมอ่ะมันจะได้เพิ่มขึ้นอาจจะเม็ดสองเม็ดก็คำนวณดูดีๆว่าคุณจะพอหรือไม่พอใช้จะแลกนะครับก็ลองคำนวณดูดีๆนะร้านค้ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับตัวละครที่จะเข้ามาให้ฟาร์มในร้าน BP ได้หรือว่าแลกได้ก็จะมีพี่เมย์ เอช โอ ที นะฮะหนึ่งตัวนะครับดูพี่เมย์ดูหน้าตาไม่ค่อยเข้มเลยอ่ะทำไมพี่เมย์ดูหน้าตาบ้องแบวจัง เปลี่ยนโมเดลพี่เมย์ เนี่ยพี่เมย์หน้าไม่เข้มเลย นั่นแหละก็มีมาให้แลกนะครับตัวนี้เนาะให้แลกราคาเหรียญก็ที่ยืนยันกันมาก็คือสามสิบสองเหรียญสีชมพูนะครับเหรียญใหม่อาวุธซิกมาต้าเข้ามาทั้งเซตเลยดาบซิกมาต้าเข้ามาหมดนะครับสำหรับใครที่จะเก็บแลกก็เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีตัวไม่มีของก็เตรียมตัวได้เลยอาวุธกางเขนใหม่นะครับกางเขนที่จะเข้ามาให้แลกก็คือกางเขนของเทลิเทพนะที่เพิ่งปลดคอไป patch ที่แล้ว ห้าจุดสาม นะครับ patch นี้ก็จะมีมาให้แลกสำหรับใครที่อยากจะได้เอามาเล่นก็น่าสนใจดีสำหรับคนที่สนใจเนาะร้านค้าอื่นๆที่แลกจากชิ้นส่วนตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ยังแลกได้เหมือนเดิมก็ใครที่อยากจะแลกก็สามารถแลกได้เหมือนเดิมร้านค้าของเก่านะครับก็คือของที่ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับเม็ดสีฟ้ามันยังเหลือเวลาให้แลกอยู่หนึ่ง patch นะครับก็คือใน patch ห้าจุดสี่ เรายังแลกได้อยู่แต่เม็ดจะหาเพิ่มไม่ได้นะครับเม็ดเราจะหาเพิ่มได้แค่แปดเม็ดจากการแลกเม็ดสีชมพูเป็นเม็ดสีฟ้าเท่านั้นนะครับคนที่มีหรือจะแลกของใน patch เก่านะครับแนะนำให้คำนวณดีๆนะครับอย่าคำนวณพลาดอย่าแลกเกินสำหรับคนที่มีแล้วเป็นเศษอย่างสมมติเนี่ยแอดเนี่ยเป็นเศษเจ็ดเม็ดอย่างเงี้ยคุณจะถูกเปลี่ยนเป็นของอย่างอื่นแทนนะครับรู้สึกถ้าจำไม่ผิดก็คือจะเปลี่ยนเป็นหินไอสไตล์นะครับที่เอาไว้ใช้อัปเกรดอาวุธหกดาวนะครับแทนทั้งหมดนะครับตามอัตราส่วนไม่แน่ใจว่าหนึ่งเม็ดมันได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนมาให้อัตโนมัตินะครับ BP ร้านค้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับราคาก็ยังเท่าเดิมนะครับชุดของเหมือนเดิมนะครับมีเพิ่มมาหนึ่งชุดก็คือมีชุดเลเวนสีทองเพิ่มมาอีกหนึ่งชุดมีกรอบรูปมาใหม่นะครับกรอบรูปของโบเนียร่างแปดปีนะครับร่างอโพคาลิปส์นะครับตัวนี้ก็มีมาให้สำหรับคนที่อยากจะจับจ่ายใช้สอยนะครับก็มีชิ้นส่วนตัวละครก็มีเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับก็สามารถฟาร์มได้เนาะตรงนี้กิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามาใน patch หน้า นะครับกิจกรรมใหม่ๆที่จะไม่ซ้ำกับ C นะครับของ C บางอันมันเข้าไปแล้วนะครับอย่างพวกอีเวนต์กระหล่ำปีพวกอะไรเนี้ยก็เข้าไปแล้วนะครับมันเข้าพร้อมกันนะมันจะมีอีเวนต์ตัวของเนื้อเรื่อง Open World ที่จะเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้พร้อมกับของสุ่มกาชาล็อตใหม่ที่จะเข้ามาสำหรับใครที่จะฟาร์มเพชรเพิ่มเติมก็ฟาร์มตรงนี้ได้นะครับกุญแจพวกนี้หาได้จากในด่านนะครับในด่าน Open World เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็จะได้มานะครับของที่ได้ก็จะมีตั้งแต่ของสร้างนะครับเพชรแล้วก็วัตถุดิบต่างๆครับก็จะมีตามนี้เลยตามรายการประมาณนี้นะครับเป็นการกดกาชาแบบไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับทุกครั้งที่คุณกดครบหนึ่งร้อยครั้งมันจะเปลี่ยนระดับไปเรื่อยนะครับส่วนใหญ่ก็เขาไว้หาเพชรให้หาของ craft กันนะครับเป็นหลักนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆ Open World ก็ไม่ได้มีซีเรียสอะไรนะครับสำหรับใครที่จะฟาร์มกันไปเรื่อยๆเนาะก็ฟาร์มกันไปยาวๆนะครับในเรื่องแดน อี อาร์ นะครับอัปเดต อี อาร์ มีการเปลี่ยนคุณสมบัติของตราสามอันก็คือมีของอีเดนนะครับมีซากุระแล้วก็มีของซูนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการ buff เกรดเพิ่มเติมนะครับแต่เราข้อมูลตรงนี้เอาใครที่จะรอเล่นก็เดี๋ยวรอข้อมูลที่จะเข้ามาใน patch เลยนะครับของคริสต์มาสอันนี้เซิร์ฟ C เซิร์ฟอื่นก็จะมีเหมือนกันอันนี้ขออนุญาตข้ามๆนะครับก็จะมีพวกซิกปาต้าพวกอะไรพิเศษแต่ว่าสำหรับจีนจะมีซิกปาต้าลายพิเศษที่จะเข้ามาเป็นอีเวนต์พิเศษเลยก็คือเป็นซิกปาต้าลายเอ่อ Happy New Year ของปีนี้มันจะเป็นซิกปาต้าลายเนี้ยซึ่งสวยมากไม่ไหวแล้วกูขอกดก่อน ของมันต้องมีแหมเรื่องนี้ไม่ได้นะฮะ บอกเลยว่าลายอย่างสวย อีเวนต์ตัวของโบเนียร่างแปดปีก็มาเลยนะครับพร้อมกาชาแล้วก็ตู้ของเขาจะมีความพิเศษกว่าตู้แบบอื่นนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังโอเคอันนี้คือกิจกรรมคร่าวๆที่จะเข้ามาใน patch นี้เนาะกิจกรรมการล็อกอินนะครับประจำ patch นะครับก็จะมีการแจกของนู่นนี่นั่นก็ตามปกติการอัปเกรดนะก็แจกเพชรอัปเดตหกร้อยนะครับแล้วก็ของอื่นๆนิดหน่อยล็อกอินครบเจ็ดวันนะครับก็จะแจกกันปกตินะครับพวกตาของอื่นพวกนี้ก็ปกตินะครับการเติมเงินเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมอ่ะเรามาไล่ข่าวประกาศกันก่อนข่าวประกาศที่หลักๆก็จะมีของไคเดสตานี่นะครับสองเนาะอันนี้อัปเดตนะครับแล้วก็มีติ๊กปาต้าของกาชาอื่นๆนะครับอันนี้พวกนี้เนาะของในร้านค้ามีขายเพิ่มเติมอะไรก็ว่ากันไปนะครับขออนุญาตข้ามข้ามไปตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูกันทีหลังเออไหนๆก็อัปเดตได้นี่แล้วอัปเดตของในร้านค้าก่อนเผื่อคนสนใจนะฮะอยากจะช้อปปิ้งนะฮะช่วงปีใหม่ว่าให้แอดร้านค้าพี่หมีปีใหม่มีอะไรมาบ้างนะฮะอันนี้นะครับโมเดลตัวยาเอะนะฮะเอามาจัดโปรโมชั่นลดราคานะครับลดราคาอยู่เนาะเป็นโมเดลข้อต่อกลมสามารถขยับแขนขยับขาได้นะแล้วก็หน้าสามารถเปลี่ยนได้นะครับตัวโมเดลนี้สี่ร้อยสี่สิบหยวนก็เอ่อสี่ร้อยสี่สิบแปดหยวนนำไปคูณห้านะครับนั่นคือราคาเงินจริงของบ้านเรานะครับในการสั่งของเนาะมันจะมีสั่งจองกับของหลุดจองนะครับมันมีสองอันของวันเกิดดูรันดอลนะครับดูรันดอลวันเกิดเป็นวันที่หนึ่งมกราเพราะงั้นของดูรันดอลจะมาก่อนอยู่แล้วเป็นปกติทุกปีนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดนะครับของปีนี้จะมาเป็นพวงกุญแจพร้อมแผ่น standee อะคริลิกพร้อมเข็มกลัดหนึ่งอันนะครับราคาแปดสิบเก้าหยวนสำหรับใครที่สนใจก็ถ้ามาถามก็ได้ว่าเอ้ยแอดจะสั่งต้องเว็บไหนทำยังไงอะไรเงี้ยแอดมีข้อมูลอยู่นะครับแต่อันนี้รบกวนติดต่อหลังบ้านนะฮะแล้วก็มี จิ๊กซอว์ ซี จี ของของไคอโพคาลิปอ่า standee ลายใหม่นะฮะอีกสองลายก็จะมีลายของเอลลี่กับลายของซิกมาต้าของน้องงูนะครับสองอันใหม่ แล้วก็จะมีแฟ้มนะครับอันใหม่เนาะเข็มกลัดลายใหม่เพิ่มเติมเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดกันในร้านนะครับว่ามีอะไรบ้างโอเค ในร้านค้าเติมเงินนะครับสำหรับคนที่เตรียมแล้วปีใหม่นี้ต้องจัดต้องเปย์นะครับเรามีอะไรมาลดราคาแล้วได้แจกแถมกันบ้างในช่วงปีใหม่นะฮะในช่วงปีใหม่ก็จะมีโปรของพวกบัตรของโบเนียเข้ามานะครับใน patch หน้าเนาะก็จะเป็นบัตรของโบเนียนะครับสำหรับในเซิร์ฟซีคิดว่าคงไม่มีอะไรมากมายมาปกติแล้วก็เป็นบัตรลดราคาธรรมดาไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับของ patch หน้าเนาะในช่วงปีใหม่ชุดก็ไม่มีเพิ่มเติมนะครับไม่มีเพิ่มเติมอะไรราคาไม่ไม่ลดด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดฮะโอเค เรามาดูอย่างอื่นต่อโอเค เรามาดูที่สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงยังไม่มีการเพิ่มเติมอะไรนะครับใน patch นี้ไม่มีการอัปเดต patch สัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมนะครับโอเค เรามาดูที่ของใหม่เลยแล้วกันเนาะ blacksmith นะครับเพิ่มเติม blacksmith ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะก็คือเพิ่มเติมซิกมาต้าของเอ่อเล่ เอส เอ็น นะครับสามารถ craft ได้สำหรับคนที่จะหา craft นะครับก็คือฟาร์มกายภาพเป็นชิ้นส่วนเป็น จี สาม เท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้ จี สอง craft ได้เหมือนดีเลกนะครับของดีเลกบางทีมันจะมีเอา จี สอง มาเปลี่ยนได้ถูกปะมันสามารถเอา จี สอง มา craft ได้ หรือไม่ก็ใช้เป็นเหรียญ จี สาม เต็มๆถูกปะแต่ของชิ้นเนี้ยมันจะใช้เหรียญ จี สาม เท่านั้นนะครับเพราะงั้นใครที่จะรอเตรียมฟาร์มก็ฟาร์ม จี สาม จะเม็ด จี สาม รอยาวๆได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้เนาะมีเข้ามาทั้งเซตนะครับสำหรับใครที่จะหาก็อันนี้ก็มีใหม่แค่นี้นะครับส่วนอาวุธอื่นๆก็อาวุธโบเนียก็อัพเป็นหกดาวนะครับตั้งแต่ที่มาเลยร้านค้าอื่นๆนะครับร้านค้าอื่นๆในร้านตรงนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับของยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีการเพิ่มเติมอะไรนะครับร้านค้าเพิ่มเติมตรงนี้ก็เปลี่ยนเม็ดนะครับกลายเป็นสีชมพูแล้วเรียบร้อยของอื่นราคาเท่าเดิมนะครับของพิเศษตรงนี้สำหรับคนที่เกลือกาชาแล้วได้อยากจะเอาเก็บเศษเกลือมาแลกของอะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถมาแลกได้ตรงนี้ของมันจะถูกเปลี่ยนใหม่นะครับจะเป็นเหรียญของ เอส เอ็น นะครับแล้วก็มีเหรียญของเทลิเทพและอื่นๆก็จะเปลี่ยนตามรายการประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากจะสะสมเพิ่มเติมนะครับหรือว่าไม่อยากกดเอลอยากมาแลกเอาก็ตรงนี้ก็มีตัวเลือกให้คุณนะครับสำหรับคนที่จะหาเนาะตรงนี้รายละเอียดก็ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับสนามรบ อี อาร์ นะครับหรือแดนของเอลี่นะครับก็ยังให้แลกได้เหมือนเดิมนะครับจำนวนของก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวละครที่เราสามารถแลกได้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่มีตัวไหนเพิ่มเข้ามาอัตราแลกก็ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟาร์มสาย เอส พี ที่อยากจะฟาร์มกันต่อนะครับก็ยังฟาร์มกันได้ต่อเนื่องนะครับร้านค้าตรงนี้ก็เหมือนเดิมอัตราแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมแล้วก็ยังต้องฟาร์มกันทรหดเหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีการเปลี่ยนอะไรเหมือนกันโอเคในร้านเสบียงหอพักสำหรับคนที่เล่นใหม่หรืออะไรนะครับร้านเสบียงหอพักตัวละครในหอพักยังเหมือนเดิมไม่มีการเพิ่มเติมอะไรนะครับทุกตัวยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอาวุธซิกมาต้าเหมือนเดิมไม่มีการเพิ่มเติมอะไรนะครับตัวอาวุธนะครับที่จะเข้ามาวนใน patch นี้ ห้าจุดสี่ นะครับอาวุธชิ้นแรกที่จะเข้ามาวนก็คือ Abyss Flower นะครับสำหรับใครที่จะหา Abyss Flower หอกที่แรงที่สุดนะครับในสายกายภาพ damage สูงที่สุดแล้วนะครับก็จัดกันไปหน่อๆนะฮะห้าสิบ roll ไม่แพงนะฮะไม่ไม่แพงนะฮะแล้วก็ตัวละครวนซ้ำนะครับสำหรับการสุ่มกาชาซ้ำก็จะมีบันนี่ที่เข้ามาสุ่มซ้ำให้เรานะครับแล้วก็ตัวอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปก่อนเพราะว่ามันอธิบายเยอะนะครับตัวมันค่อนข้างพิเศษ แล้วก็มีรายละเอียด detail ที่ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับซิกมาต้าบันนี่ก็เข้ามาให้วนนะครับสำหรับใครที่อยากจะหาอยากจะฟาร์มซิกมาต้าของบันนี่เป็นสาย sup ที่ดีอันหนึ่งนะครับเป็นซิกมาต้าสาย sup สามารถ sup ได้ทุกธาตุนะครับแต่ว่าโดดเด่นในด้านน้ำแข็งเป็นหลักนะครับตัวนี้แล้วก็ซิกมาต้าของตัวดูรันดัลนะครับก็มีมาฟาร์มพร้อมกับของของเขานะครับตัวนี้สำหรับใครที่แลกใน BP ไม่ทันก็อาจจะเอาเพชรมาเปรย์ตรงนี้แทนนะครับก็มากดเอานะครับแล้วก็เอลนะครับของ Water Aid นะครับก็มีมาให้วนแลกสำหรับใครที่ยังไม่มีและอยากได้นะครับก็หาไปใช้ได้เลยโอเคเรามาสรุปตรงนี้อันนี้มันจะมีปัญหาเยอะเพราะว่าคนจะงงนะครับโอเคใน patch นี้นะครับจุดที่จะเปลี่ยนแปลงของ patch ห้าจุดสี่ คือระบบกาชาอันใหม่นะครับไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนไปเลยหรือว่าเฉพาะแค่ patch หรือแค่ตัวนี้เท่านั้นนะครับอธิบายอย่างนี้ปกติเวลาเราเล่นกาชาหรือกดกาชาของเกมนี้นะครับจะมีการการันตีหนึ่งร้อย roll ว่าเราจะได้ตัวละครถูกปะแต่มันจะมีตัวละครโบเนียตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษที่จะมีการันตีฝั่งซ้ายนะครับการันตีฝั่งซ้ายหมายความว่าทุกครั้งที่เรากดถึงจำนวนเราจะแลกของได้นะครับโบเนียตัวนี้เป็นตัวลักษณะแบบนั้นนะครับก็คือสำหรับสมมุติว่าคนที่ดองการสุ่มตั้งแต่ patch ที่แล้ว สมมติว่าคุณกดอ่ะสมมติแอดกดไปอย่างเงี้ยเหลือแปดสิบเก้าตั้งแต่ patch ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วมากดต่อเนี้ยมันก็จะไม่นับต่อนะครับมันมันจะนับทุกครั้งที่เรากดเฉพาะตู้นี้เท่านั้น สมมติว่าคุณอีกยี่สิบ roll คุณได้ตัวคุณกดยี่สิบ roll คุณก็ได้ตัวไปนะครับแต่ว่าตรงนี้มันก็นับแค่ยี่สิบนะครับมันไม่นับว่าคุณกดไปร้อย roll แล้วนะครับไม่ครับมันจะนับแค่เฉพาะคุณที่กดตู้นี้เท่านั้นนะครับตู้นี้มีอะไรพิเศษที่มาเปลี่ยนแปลงไปกันบ้างนะครับก็คือการการันตีของนะครับทุกครั้งที่เรากดหกสิบ หนึ่งร้อยสิบแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบและหนึ่งร้อยเก้าสิบ roll จะมีกล่องพิเศษที่จะออกมาทุกครั้งที่เรากดนะครับครบตามจำนวนที่แอดบอกไปเมื่อสักครู่นะครับสามารถแลกของเลนซิกมาต้าได้เลยหนึ่งชิ้นในการกดนะครับอ่าสำหรับคนที่จะฟาร์มกันจริงจังอะไรเงี้ยคุณสามารถมากดตรงตู้เนี้ยสมมติว่าคุณกดไปสองร้อย roll คุณก็ได้ซิกมาต้าอาวุธครบเลยพร้อมกับตัวละครเป็น สอง เอส ไปเลยสำหรับบางคนนะครับเอาคนที่จะแบบว่ายังไงก็จะกด full อยู่แล้วอันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณนะครับไม่ต้องมาสุ่มลุ้นโชคตรงนี้นะครับว่าคุณจะโชคดีโชคร้ายนะฮะคุณก็กดอันนี้ยาวๆไปเลยสองร้อย roll นะฮะก็ยิงยาวนะครับกล่องตอนหกสิบ roll จะมีซิกมาต้าให้แลกหนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งกล่องได้หนึ่งชิ้นนะครับก็ซิกมาต้าแลกหนึ่งชิ้นนะครับตอนหนึ่งร้อยสิบ roll นะครับจะได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับพร้อมกับอาวุธอาวุธมีแค่ตอนหนึ่งร้อยสิบ roll เท่านั้นสำหรับคนที่จะเอาอาวุธตอนกล่องที่หนึ่งร้อยสิบอ่ะคุณต้องเลือกอาวุธนะครับเพราะว่ากล่องหลังจากนี้ไม่มีอาวุธให้อยู่ในกล่องนะครับมีแค่กล่องที่กล่องเดียวนะครับหนึ่งร้อย อยห้าสิบ นะครับก็ซิกมาต้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ตอนร้อย ร้อยเก้าสิบก็ได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับก็คือถ้าคุณกดครบหนึ่งร้อยเก้าสิบครั้งคุณได้ทั้งเซตพร้อมตัวละครแน่นอนนะครับอันนี้สำหรับใครที่อยากจะเป็นสายอู้ฟูมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะฮะก็อาจจะแนะนำให้เติมเอาไว้นะครับโอเคในด่านใหม่ๆที่จะมีการเปิดอัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะครับก็จะมีด่าน Apocalypse ที่จะเข้ามาใหม่เนาะในในด่านนี้ก็คือเป็นด่าน Open World เหมือนเดิมเราก็จะมีการฟาร์มของฟาร์มตัวละครมีการเล่นตัวละครปกติไม่มีอะไรแปลกอะไรแล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากเนื้อเรื่องแปดปีต่อกันนะครับเพราะงั้นก็จะไม่มีอะไรเนื้อเรื่องหลักนะครับก็จะเปิดเนื้อเรื่องบทที่ยี่สิบแปดนะครับก็คือเปิดต่อนะครับทันทีนะครับเอ่อในตัวเกมจะอัปเดตก็คือเปิด Apocalypse ก่อนนะครับพอ Apocalypse เล่นจบแล้วเนื้อเรื่องหลักถึงจะเปิดนะครับตอนนี้เนื้อเรื่องหลักยังน่าจะเพิ่งเริ่มเปิดมันเพิ่งเริ่มเปิดนะครับเนี่ยถ้าใครที่เล่นมาแล้วก็มันเพิ่งเริ่มเปิดนะครับมันจะเปิดวันที่สามสิบนู่นแต่วันนี้ที่แอดอัดมันวันที่ยี่สิบหกนะครับมันยังไม่เปิดนะครับอันนี้ก็รอกันไปครับผมโอเคเนื้อเรื่องอื่นๆนะครับของ อี อาร์ ก็มีการปรับเปลี่ยนตราแล้วก็ใน อี อาร์ ก็จะมีเพิ่มตัวละครเข้ามาอีกสองตัวก็จะมีตัวใหม่นะครับที่จะเพิ่มเป็น rate up นะครับก็คือดูไฟนะครับกับตัวโบเนียนะครับตัวสองตัวนี้จะมีการ rate up ด้วยนะครับก็หมายความว่าเวลาเราใช้ตัวละครสองตัวนี้ในการสู้ตัวละครจะทำความเสียหายได้มากกว่าปกตินะครับกว่าตัวอื่นๆที่ทำนะครับก็มีการ rate เพิ่มนะครับสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มเพชรง่ายๆนะฮะใช้เงินแก้ปัญหานะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีของคุณนะครับโอเคหลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใน patch นี้เนาะโอเคในข้อมูลใน patch นี้คร่าวๆทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคำเตือนสำหรับคนที่มาฟังในคลิปนี้ไปแล้วนะครับคำเตือนก็คือคำเตือนแรกนะครับ BP นะครับ BP จะเปลี่ยนใน patch ห้าจุดสี่ จะเปลี่ยนเม็ดนะครับเพราะงั้นคุณต้องใช้ให้หมดนะครับถ้าไม่หมดคุณจะได้เป็นชิ้นส่วนเป็นหินไอน์สไตน์แทนทั้งหมดนะครับเพราะงั้นใครจะแลกเลือกอะไรรีบตัดสินใจซะคนยังเหลือเวลาอีก patch หน้า patch เดียวนะครับ patch ห้าจุดสี่ จะเป็น patch สุดท้ายที่คุณจะเลือกได้นะครับหลังจากนั้นมันจะออกทั้งหมดนะครับหลังจากจบ patch ห้าจุดสี่มันก็ตัดสินใจดีๆแล้วก็เลือกซะนะครับแล้วก็ใน patch นี้เนาะตัวละครจะมีการเพิ่มเติมการกดกาชาเข้ามาของตัวโบเนียสำหรับคนที่จะคำนวณเพชรการใช้เพชรจริงๆจังๆก็ลองดูกันดีๆนะครับว่ามันจะคุ้มค่าไหมหรือว่าคุณควรจะเติมอะไรยังไงนะครับลองคำนวณกันดีๆเรื่องการใช้จ่ายเงินนะครับโอเคแต่วันนี้แอดก็น่าจะขอประมาณนี้สำหรับข้อมูลของ patch ห้าจุดสี่ นะครับผมโอเค